ขนมจีนถาด อ่า ส้มตำยังมีส้มตำถาดครับขนมจีนน้ำยาถาด กินร้อนๆคลุกให้เข้ากันก่อนนะครับ เป่าก่อนนะครับร้อนมาก บอกได้เลยว่าอร่อยจริงครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกชาวนักตกปลาทุกท่านครับวันนี้พบกับช่องตกปลากับจ่ายักษ์นะครับ วันนี้ผมจะมาทำน้ำยาขนมจีนนะครับหลังจากที่เราไปตกปลามาได้นะครับซึ่งจะเป็น ปลายี่สกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาหาวัตถุดิบกันนะครับ วัตถุดิบเราก็จะใช้ใบมะกรูดนะครับ ตะไคร้นะครับ ตะไคร้ เนี่ยฮะตะไคร้ต้นปลูกเองนะครับทั้งใบมะกรูดทั้งตะไคร้
Wow.
อ่าได้แล้ว นะครับแล้วก็ข่าครับ นี่ ข้างบ้านผมเองเลย เสียมเนี่ย มาขุดข่าต่อครับ ข่านี้ก็ปลูกไว้เองครับ ใช้ข่าอ่อน กบมาให้เขาหน่อยแล้วก็มันจะได้โตใหม่ นี่ครับน้ำยาขนมจีนก็จะใช้หลักๆก็นี่ครับแล้วก็กระชายนะครับ กระชายหัวหอมกระเทียมพริกแห้งนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปในการทำนะครับ ครับนี่ก็คือตะไคร้ที่เราได้มาขุดมา อันนี้ก็หอมกระเทียมนะครับ กำลังล้างนะครับ นี่คือวัตถุดิบเราตัวหลัก ปลายี่สกนะครับที่ตกมา แล้วก็ลืมไม่ได้เลยครับพริกแห้งครับใครชอบเผ็ดใส่เยอะใครชอบไม่เผ็ดก็ใส่น้อยนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันก่อน ตรงนี้ก็เป็นพวกผักไว้กินนะครับ
ยังไม่เสร็จ
นี่ก็ เตรียมเครื่องไว้ในนี้แล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเรามาต้มใส่หม้อกันนะครับอันนี้คือของที่จะต้มเนาะ นะครับแล้วก็จะมีขนมไก่นะครับแล้วก็กะทินะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับที่ว่ามันจะอร่อยแล้วก็มาใส่ ครับเมื่อตั้งน้ำเสร็จนะครับเราก็จะใส่เกลือสักเล็กน้อยนะครับ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะฮะ เพื่อ ดับกลิ่นคาวของปลาไปด้วยนะครับแล้วก็ ใส่ใบมะกรูดเข้าไปเลย เด็ดเข้าไปเลย ใส่เครื่องนะครับ ต้นหอมพวกนี้ลงไปครับ หอมกระเทียม หนักชีนะครับ นะ เรามารอน้ำมันมันเดือดนะครับแล้วเราก็เตรียมผัก นี่ปลาแช่ในช่องฟิตเนาะมันก็ต้องเอามา แช่น้ำก่อนให้มันละลายก่อนแล้วก็มาขั้นตอนนะครับผักเตรียมไว้กินนะครับ ชอบกินผักอะไรก็ใส่ผักเลยนะครับเยอะๆนี่ผมชอบกระหล่ำแล้วก็จะมีถั่วงอกอยู่นะฮะถั่วงอกยังไม่ได้ล้างนะครับจะเตรียมถั่วงอกเลย ดู เออเดือดปุ๊บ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 แล้วนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาใส่ ปลากันปลายี่สกสามตัวนะครับผมตัดท่อนหัวทำต้มยำไปแล้ว นี่เราก็ เอาท่อนตัวนะครับเนื้อ เป็นปลาอะไรก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมตกได้ปลายี่สกมาก็เลยเอาปลายี่สกแทนนะครับแต่ผมว่าผมเคยทำครั้งหนึ่งแล้วนะ เนื้อปลายี่สกเนื้อฟูมาก นะครับ โอเคครับเดี๋ยว เรามารอให้เนื้อเข้าสุกแล้วก็มาแกะเนื้อออกอีกทีแล้วก็ค่อยทำน้ำแกงกันครับโอเคครับ น้ำเดือดแล้วก็เนื้อปลาเราเปื่อยแล้ว เราก็จะมาตัก พักร้อนไว้นะครับ ตักเครื่องแกงออกให้หมดเลยครับ เพื่อจะได้ เอามา ตำหรือเอามาปั่นรวมกันนะครับ โอเคครับหมดแล้วเราเราเรามารอเนื้อปลาเย็นก่อนแล้วเราก็มาแกะ ส่วนผักเนี่ยเรา เลือกออกได้เลยครับ เดี๋ยวไปดูกันใช่แต่ผมจะปั่นแล้วนะผม ไม่ตำ นะครับใช้เวลานาน เราใช้ปั่นดีกว่า เดี๋ยว เลือก ชิ้นเข้าไปก่อนนะ ร้อนเดี๋ยวเราไป ปั่นรวมเนื้อปลา แกะเนื้อพร้อมแล้วครับเราก็มาใส่น้ำ น้ำต้มเขาหน่อยเพื่อ ให้เขาปั่นง่ายขึ้นนะครับ ไป โอเคครับนี่ก็ปั่นเลยครับ นี่ใส่ไก่กับ นี่เนาะกับลูกชิ้นปลา ชิ้นปลายี่ห้อไหนก็ได้ครับ ขอให้เราถูกปากถูกใจก็พอนะเดี๋ยว ตามขั้นตอนต่อไปครับ ไก่เราก็เริ่มเดือดแล้ว ครับเราก็จะมาทำการตักออกพักไว้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับเดี๋ยว มารอขั้นตอน ทำยาผสมกันนะครับตอนนี้ปั่น ชุดที่สองก่อนเพราะว่าต้องแบ่งครึ่งนะครับปลาสามตัวมันเยอะ เออเดี๋ยวหม้อใส่กะทิกล่องลงไปครับ เราจะเคี่ยวกับพริกแกงก่อนนะ เออ ครับพริกแกงนะครับ ซื้อจากตลาด ชอบ เครื่องหอมมากก็ใส่เยอะชอบเครื่องหอมน้อยก็ ใส่น้อยนะครับน้อย <coughs> กะเอานะครับ เคี่ยวให้ ความหอมของพริกแกงเขา หอมก่อน แล้วค่อย เพิ่มเนื้อปลาลงไป เริ่มหอมขึ้นแล้ว ครับเมื่อกะทิกับพริกแกงเดือดแล้วนะครับ เราก็จะใส่เนื้อปลาลงไปนะครับโอ้โห น้ำเดือดพุกๆๆแล้ว ใส่เนื้อปลาลงไปเคี่ยวอีกครับ คน เพื่อให้เนื้อปลากับ แกงนะครับเข้ากันได้ดีครับ เนี่ยเดี๋ยวเข้าแล้ว เดี๋ยวเราก็มาใส่คนอ คนอก้อน น้ำเดือดนะ ใส่ไปสองก้อนครับ กะปิครับ
Wow.
เดี๋ยวนะครับให้เขาหอมเรื่อยๆก่อน ต้องมาเติม น้ำแกงนะครับลงไป โอเคแค่นี้ก็จบแล้วรอเดือด นะครับ ครับเหลือเราก็มาปรุงนะครับใส่ผงปรุงรสเข้าไปฮะผมใส่ไปหนึ่งช้อนแล้วนะครับ ใส่มากก็นัวมากนะครับใส่น้อยก็นัวน้อย น้ำตาลนะครับผมก็ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่ไปแล้ว เพื่อ ให้เรามีกลิ่นไอของความหวานนิดนึงนะครับก็ไม่ถึงกับหวานมากนะครับ น้ำเริ่มร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเรา จะมาลงไก่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อน อืม นัวมาก นัวมาก โอเค ใส่น้ำปลาอีกหน่อยเพื่อความได้กลิ่นไอของความหอมนะครับ ก็มาใส่ตีนไก่ ที่เราต้มสุกเราก็พักไว้นะครับ ผมให้น้ำปลาที่ใส่เขาเปื่อยได้สักระยะนะเดี๋ยวเรา เอาลูกชิ้นปลาลงเพราะว่าลูกชิ้นปลานี้มันสุกง่ายนะครับ นะลูกชิ้นปลาเราเดี๋ยวรอ ตีนไก่เปื่อยสักหน่อยกันครับ ล้างเครื่องมืออุปกรณ์รอก่อน ได้ที่แล้วเนาะ นะตีนไก่เริ่มนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะใส่ลูกชิ้นปลาลงเลยนะครับ แน่นๆจุกๆนะครับ ดูครับ น้ำยา กะทิ ปลานะครับ ใส่ตีนไก่และลูกชิ้นปลา ผมชอบตรงเนื้อยี่สกนะครับเพราะว่าเนื้อยี่สกมันจะฟูนะครับดูนะครับเนี่ยข้น ข้นมากเนื้อยี่สกเป็นเนื้อปลาที่ฟู แต่ข้อเสียของเขาคืออย่างเดียวคือก้างเขาเยอะครับต้องมานั่งเสียเวลา เอาก้างออกเยอะมาก แต่ เนื้อก็ไม่ได้ด้อยกว่าปลาช่อนปลานิลนะครับ ปลายี่สกนะ ปิดฝาหม้อไว้มาดูตอนเดือดอีกทีหนึ่งครับผม นะครับ เมื่อน้ำเดือดได้ที่ <coughs> ดูลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นนี้ฟูแล้วนะครับ ผัก ใส่ไปเลย ลูกชิ้นจุกๆอ่า รอรอกินแล้ว จบครับเดี๋ยว มาขั้นตอนสุดท้ายคือกิน เดี๋ยวเราไปกินมื้อเที่ยงกัน กินครับผม นี่ขนมจีน ดอนเมืองนะครับ ยี่ห้อนี้ก็ กินดีนะครับ กินดีจัง เป็นเล็กเส้นดีมาก ใส่ จานไม่มีครับถาดเอา จะได้สะใจจุกๆไปเลยครับ ผักดอง ผักกาดซอยครับ ถั่วฝักยาว ถั่วงอก ครับเดี๋ยวกินเยอะครับ ต้นหอม ใส่กันใหม่เรื่อยๆลงปักกอ ชีลาวครับ ใส่ไหม ก็ใบแมงลักนะครับ อันนี้ทีเด็ดเลยครับตัวนี้หอมมาก ขาดไม่ได้ กับการกินขนมจีนนะครับ ต้องมี แมงลักหอม โอเคเราไปใส่น้ำยากัน ผมชอบเผ็ดนะครับผมจะใส่พริกป่นเพิ่มหน่อย อ่ะ น้ำยาครับโอ้โห ล้นครับ น้ำยาเราดูดิ เนี่ยเนื้อเนื้อยี่สกนะครับมันมันมันฟูดีครับ ผมชอบนะครับท่านใด ไม่เคยทานนะครับลอง นะครับเนื้อยี่สกดูครับเราจะรู้ว่าจริงเนื้อฟูน้ำฟูข้นดีมาก ตักนี่ก็จะลูกชิ้นครับผมกินขนาดนี้นะครับเนี่ย ขนมจีนถาด อ่า ส้มตำยังมีส้มตำถาดครับนี้ ขนมจีนน้ำยาถาด ดูครับโอ้โห เออกินร้อนๆ คลุกให้เข้ากันก่อนนะครับเพราะว่าน้ำยาจะได้เข้ากับเนื้อหนังขนมจีนไปด้วยครับมาชิมคำแรก เป็นยังไงเอ่ย เป่าก่อนนะครับร้อนมาก อ่ะ บอกเลยเลยว่าอร่อยจริงครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ช่องตกปลากับจ่ายักษ์ด้วยนะครับผมช่องน้อยๆฝากไว้ในอ้อมกอดของ นะเพื่อนๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ